You're listening to เค เอส Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
โอเคเรามาตัวสุดท้ายครับสำหรับตัวชอการช่างแล้วก็ตัวเบมนะครับหลังจากที่เมื่อวานมีข่าวออกมาเดี๋ยวให้พีคเล่าให้ฟังกันว่ามันมีข่าวอะไรบ้างนะครับสวัสดีครับพีค
ครับก็สวัสดีครับนักลงทุนแล้วก็สวัสดีครับพี่บอมครับ
พีคเชิญเลยครับ
ครับก็วันนี้จริงๆพี่ก็มีออก report เป็นตัวของชอการช่างนะครับแต่ก็เดี๋ยวจะอัปเดตตัวเรื่องของเบมเมื่อวานนะครับก็คือเมื่อวานเนี่ยก็มีการตัดสินนะของศาลปกครองกลางนะครับเกี่ยวกับคดี ที่ทาง บี ที เอส ซี เนี่ยได้ฟ้องรฟมนะครับในการ ในกรณีการประมูลรอบสองของรถไฟฟ้าสายสีส้มเนี่ยฟ้องในข้อหามีมีโอกาสกีดกันการแข่งขันนะครับแล้วก็ศาลปกครองเนี่ยได้ยกฟ้องไปนะครับอันนี้ผมก็มองว่าเป็นเรื่องบวกกับเบมแล้วก็ CK ด้วยเพราะ CK ก็เป็นคนที่ซับงานของเบมอีกทีนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ บี ที เอส ก็ บี ที เอส ซี ก็ยังสามารถอุทธรณ์ต่อได้ในศาลปกครองสูงสุดนะครับก็อาจจะ เห็นอีกทีที่มันจะชัดเจนเลยก็คงเป็นเรื่องตอนศาลปกครองสูงสุดเลยซึ่งคดีนี้เนี่ยก็เป็นคดีสุดท้ายแล้วนะครับของสายสีส้มที่มันค้างอยู่ในศาลปกครองกลาง อ่ะค้างอยู่ในศาลปกครองครับส่วนคดีอื่นเนี่ยมันก็ถูกศาลปกครองสูงสุดเนี่ย ยกฟ้องไปหมดแล้ว ก็กลับมาที่หุ้นชอการช่างนะครับเราก็มีการ preview หุ้นไตรมาสกำไรไตรมาสสองนะครับเรามองว่า กำไรไตรมาสสองของชอการช่างเนี่ยจะออกมาค่อนข้างดีมากเลยนะครับเราคาดกำไรที่หกร้อยสี่สิบสองล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year หลักๆก็มาจากการรับรู้งานจากเขื่อนหลวงพระบางนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้น สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q อันนี้ก็หลักๆอีกอันนึงก็มาจากตัว seasonal income นะครับที่มาจากทาง บี เอ็ม ซี เค พี นะที่ ซี เค พี ก็เป็น seasonal ที่เขามีรายได้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่จะยังไม่หายเขาไปหายไตรมาสสาม ก็แล้วก็ยังมี dividend income นะครับจากทาง ดี ที ดับเบิลยู อีก ก็กำไรไตรมาสสองเนี่ยก็คิดเป็น all time high ใหม่ด้วยนะครับในรอบสี่ปีที่ผ่านมาก็อันนี้ก็เป็น high ใหม่แล้ว
อืม
โดย outlook เนี่ยโทษทีอีกอีกเรื่องนึงเราก็คาดว่า CK เนี่ยก็จะจ่ายปันผลนะครับในรอบผลประกอบการครึ่งปีแรกนะครับที่ ศูนย์จุดสอง บาทนะครับต่อหุ้นนะครับก็คิดเป็น annualized yield ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ payout ratio ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็น่าจะมีการประกาศ เอ็กซ์ ดี ออกมาในช่วงสิงหาคมหรือช่วงประกาศงบนะครับ ก็เอาลุกมองต่อไปนะครับเรามองกำไรไตรมาสสามเนี่ย ก็ยังจะเป็นทำ all time high ใหม่อีกรอบนะครับเพราะว่าไตรมาสสามเนี่ยก็ถือว่าเป็น peak ของอ่า seasonal peak ของทาง CK นะครับทางตัว เบม เนี่ยก็เป็นรายวันหยุดมันน้อย เบม ก็ส่งรายได้มาได้ค่อนข้างดี ซี เค พี นี่ก็เป็นช่วงน้ำเยอะนะครับช่วงไตรมาสสามก็จะส่งรายได้มาค่อนข้างดีเหมือนกัน แล้วก็มีปันผลกับทาง ที ที ดับเบิลยู แล้วก็รวมถึงตัว core profit เอ้ย core business ของชอการช่างเองเนี่ย ก็ทำได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าตัวมีการรับรู้รายได้เขื่อนของพระบางมาก็คิดว่าไตรมาสสามก็จะเป็น new high อีกรอบหนึ่ง ต่อจากไตรมาสสอง ก็ใน paper นี้นะครับเราก็มีการปรับประมาณการกำไรปี สองพันยี่สิบสาม ขึ้นนะครับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็อันนี้ปรับขึ้นก็ reflect ตัวรายได้เขื่อนที่มันมาไวกว่าคาดนะครับแล้วก็มาดีกว่าที่เราคาดค่อนข้างเยอะนะครับก็ทำให้ตัวรายได้เนี่ยปรับขึ้นมาเยอะแล้วก็ตัวกำไรเนี่ยก็ขึ้นตามรายได้ขึ้นมานะครับแต่ว่าเราก็ปรับปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้า ลงนะครับสิ่งที่ปรับลงเนี่ยหลักๆก็คือการเลื่อนการเริ่มงานของตัวรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับตอนแรกโมเดลเนี้ยมันไม่ได้ revision มาสักพักนึงแหละเพราะว่าเห็นว่าตัว ราคาเป้าหมายยังมี upside อยู่พอสมควรนะครับตอนนี้เรามา revision ก็ปรับตัวสายสีส้มให้มันออกมาเป็นตามความเป็นจริงมากขึ้นนะครับตอนแรกเนี่ยเราใส่สายสีส้มไปช่วงไตรมาสหนึ่งปีสองสามนะครับก็เลื่อนออกมาเป็นไตรมาสสี่ปีสองสามนะครับก็คิดว่าด้วย development ที่เมื่อวานก็มีการตัดสินของศาลปกครองกลางไปนะครับแล้วก็การจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยผมว่าก็คงไตรมาสสี่เนี่ยก็คงแบบน่าจะเริ่มอนุมัติโครงการได้แล้วนะครับก็โครงการสายสีส้มก็ถือว่าเป็น urgent อันหนึ่งที่ พอตัวฝั่งตะวันออกเนี่ยมันมันเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ต้องรีบทำเพื่อให้มีคนมาเดินรถนะครับคิดว่าเป็นงานแรกๆนะครับที่รัฐบาลนี่ต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยนะครับ ก็เรายังคงคำแนะนำซื้อนะครับหุ้นช.การช่างนะครับที่ราคาเป้าหมายใหม่นะครับก็มีการปรับลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งจากการ roll forward ไปกลางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็การปรับประมาณการของเรานะครับราคาเป้าหมายใหม่เนี่ยอยู่ที่ สามสิบจุดสองห้า บาทก็ลดลงจากเดิมประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือจาก สามสิบสามจุดห้าห้า บาท เรายังมองว่าผลประกอบการของเบฟของของช.การช่างเนี่ยมันก็จะออกมาดีมากๆครับทั้งในไตรมาสสองแล้วก็ไตรมาสสามแล้วก็คิดเป็นทั้งปีก็คือว่าค่อนข้างดีดีมากๆพอสมควรเหมือนกัน ก็บอกว่าผลประกอบการที่ดีเนี่ยมันน่าจะช่วยบดบังความไม่แน่นอนทางด้านการเมืองนะที่มันกดดันราคาหุ้นอยู่นะครับก็คิดว่าราคาหุ้นมันควรจะไปได้มี upside ไปได้มากกว่านี้นะครับแล้วก็ราคา backlog ตอนนี้คิดเป็นประมาณ สามจุดหก เท่าของ pre covid กำไรปี สองสี่ ที่เราทำไว้เนี่ยคิดเป็น หก เท่าของ pre covid นะครับ แล้วก็ตัว enterprise value ปัจจุบันของชอเนี่ยมันก็ยังอยู่แค่ประมาณ หนึ่งจุดสอง เท่าของ pre covid เองก็คิดว่าราคาหุ้นเนี่ยมันยังพอไปได้ต่ออีกเยอะรวมถึง holding discount ตามที่เห็นใน figure หก นี้นี่ก็ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมคิดว่ามันควรจะดีขึ้นนะเพราะว่าตัวธุรกิจก่อสร้างที่เคยขาดทุนเนี่ย ที่มันกดทำให้ช.การช่างนี่มี holding discount อยู่เนี่ยตอนนี้มันเริ่มกลับมาเป็นกำไรแล้วก็คิดว่ากราฟด้านด้านซ้ายที่เมื่อกี้โทษที figure ห้าครับก็จะเห็นทำให้ตัว holding discount เนี่ยมันควรจะ improve ขึ้น ก็ทำให้ราคาหุ้นมันควรจะเพิ่มไปขึ้นไปมากกว่านี้ก็คิดว่า ค่อนข้างจะมีแต่เรื่องดีนะครับปัจจัยกดดันเดียวของชอเลยก็คือความไม่แน่นอนทางการเมืองซึ่งก็คิดว่า earning ที่ดีก็น่าจะกลบไปได้ครับของผมก็มีประมาณนี้ครับ
ครับ โอเค ได้ครับ เดี๋ยวผมเสริมทางพีคนิดนึงนะครับ อธิบายให้กับทุกคน เอ่อ ฟังอีกทีหนึ่งก็คือ เอ่อ อย่างในชาร์ตซ้ายมือเนี่ยนะครับ เป็นกราฟ holding discount เมื่อเทียบกับ operating profit ของตัวช.การช่างนะครับ ซึ่ง operating profit เนี่ยก็คือรายได้จากก่อสร้างนะครับ ที่ไม่ได้นับเรื่องเกี่ยวกับ บี อี เอ็ม CK แล้วก็ ไทแท็บ นะครับ ซึ่งคุณจะเห็นได้เลยว่าเราลองมองย้อนกลับไปนะครับ หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ย ตอนช่วงเวลาที่ช.การช่างกำไรดีๆเนี่ย โอ้โห ต้องเรียกได้ว่ามันไม่ได้เทรด discount ไว้นะครับมันเคยเทรดพรีเมียมด้วยแต่ยอมรับว่าในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะในช่วงของโควิดเนี่ยนะครับเอ่อชอการช่างเนี่ยต้องพึ่งลูกนะครับที่เป็น infrastructure ในการ generate รายได้ขึ้นมาซึ่งตัวก่อสร้างเองเนี่ยเขาไม่ได้กำไรดีมากนักนะครับก็เลยทำให้มันลงมาเทรด discount สูงถึงลบสามสิบ ลบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ตอนนี้นะครับเป็นไตรมาสแรกและไตรมาสที่สองที่อยู่ๆชอการช่างเนี่ยพลิกกลับขึ้นมาเป็นกำไรในเชิงของก่อสร้างแล้วก็คาดการณ์ว่าต่อจากนี้ไม่ว่าจะเป็นการรับรู้รายได้ของสายสีส้มนะครับที่มีโอกาสได้สูงจากการผ่อนคลายเรื่องของคดีของศาลแล้วก็เรื่องของตัวเอ่อตัวสาเขื่อนหลวงพระบางด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็สายสีม่วงด้วยเนี่ยและซึ่งทั้งสามอันเนี่ยเป็นงานที่ชอการช่างเขาถนัดอยู่แล้วและเป็นงานจากบริษัทลูกอยู่แล้วด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะส่งผลให้เอ่อ operating profit ของชอการช่างเนี่ยมันน่าจะอยู่ในโซนบวกเนี่ยไปอีกสักระยะหนึ่งเลยนะครับในเชิงของ quarter on quarter เรียงกันไป Q on Q เรื่อยๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เส้นสีเหลืองเนี่ยมันควรจะมีการปรับตัวขึ้นมาตามกราฟสีเขียวเหมือนในช่วงที่ผ่านมานะครับซึ่งอย่างที่พีคบอกนะครับว่าปัจจุบันตอนนี้ถึงแม้มันจะมีความไม่แน่นอนทางการเมืองแต่อย่าลืมนะครับว่าปัจจุบันตอนนี้ชอการช่างเนี่ยในแง่ของตัว backlog เนี่ยเขาขึ้นมาอยู่ เมื่อเทียบกับตัว pre covid เนี่ยเกือบสามเท่านะครับเพราะฉะนั้นการที่ backlog ขึ้นมาเกือบสามเท่าเนี่ยตอนต่อให้มันมีความไม่แน่นอนทางการเมืองเนี่ย buffer ของชอการช่างเมื่อเทียบกับก่อสร้างตัวอื่นๆเนี่ยมันสูงสุดอยู่แล้วนะสมมุติว่าคุณบอกว่าสมมตินะ worst case เลยคุณบอกว่ามันจะไม่มีรัฐบาลสิบเดือนไปเลยแล้วไปรออีกทีสวหมดอายุเลยเนี่ยก่อสร้างตัวที่น่าจะอยู่รอดได้คือชอการช่างเพราะ
อืม
backlog เขาอยู่สูงถึงสามเท่ากว่านะครับซึ่งสามารถรองรับรายได้ได้อีกหลายปีเลยทีเดียว นะครับอันนี้ก็เป็นภาพคร่าวๆที่อยากที่จะแชร์กับทุกคนฟังนะครับว่าใครจะหาหุ้นตัวหนึ่งที่ บางคนจะเอาไปลิงก์กับการเมืองแต่จริงๆไม่ได้สำคัญกับการเมืองโดยตรงมากนะเพราะว่าของของเขาเนี่ยนะครับอย่างที่พีคบอกนะครับว่า
อืม
สามจุดหก เท่า นะครับ backlog เมื่อเทียบกับ pre covid นะถือว่าค่อนข้างสูงมากนะครับอันนี้ก็วันนี้เราเลยแนะนำตัวชอการช่างนะครับเป็นตัว top pick ของเรานะครับราคาเหมาะสมสามสิบ สามสิบบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับประมาณนี้นะครับวันนี้ขอบคุณทางพีคมากครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ